ก็หมูสามชั้นใส่ลงไปเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับผมในวันนี้คุณราชาได้หมูสามชั้นมานะครับผม วันนี้จะต้มสมุนไพร กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม อันนี้คุณราชาซื้อมา3เส้นนะครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามา เตรียมเครื่องต้มก่อนนะครับ ครับผมนี่คือผมมีเกลือชูรสมะนาวครับผม ขิงขมิ้นอ่อนข่าพริกกระเทียมต้นหอมผักชีนะครับผมตามด้วยตะไคร้นะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับผมน้ำปลา แล้วก็มีผักด้วยนะครับผมเดี๋ยวคนฉันมาเตรียมเครื่องก่อนจะต้มก่อนนะครับผม ข้าวมิ้นนะครับมิ้นสดนี่แหละ ครับผม แบบนี้เลย ผมวันนี้จะต้มเปื่อยๆแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่นะครับ ใส่นี่เลยขิงนะครับผมขิงนี่ก็ล้างแล้ว กลิ่นหอมขมิ้นสดนี่มันหอมแต่ครับผมหอม ด้วยข่านะครับผม ข่า ตะไคร้นะครับผม ประมาณนี้แหละครับ วางหม้อลงแล้วนะครับผมช่วงนี้ใช้กระทะใหญ่ไม่ได้นะครับฝนตก เกลือนิดหน่อยนะครับผม เครื่องสมุนไพรใส่ลงไปก็หมูสามชั้นใส่ลงไปเลยนะครับ มีคนละชั้นจะต้มทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผม ชั่วโมงเราค่อยกลับมาเจอกันนะครับ นี่ ระหว่างที่รอหมูสุกแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะครับผมกระเทียมนะครับ ยังไม่สุก นี่ แต่ทำด้วยพริกนะครับผม เอาละครับผมพริกก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่ขิงนิดหน่อยนะครับมันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับผมขิงก็ใส่ รากผักชีนะครับโอ้รากผักชีนี่ก็ไม่มีเลยนั่นนะครับท่าน รากผักชีนะครับผม เดี๋ยวลูก ครับผมผักชีก่อน มะนาวครับผม วันนี้ครัวฉันใส่เปรี้ยวหน่อยนะครับ โอ้ใส่เกลือนิดหน่อยครับกันกระเด็นออก เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องแล้วนะครับผมน้ำตาลปี๊บไม่ใส่น้ำจิ้มไม่ใช่เลยนะครับผม ผงนัวครับผม ตามด้วยน้ำปลานะครับ1 ช้อน 2 ช้อนนี่น้ำปลาลงไป แล้วก็มะนาว มะนาวนี่ ไงล่ะที่นี่ ละ นะครับผม คำว่าอร่อยก็มาแล้วนะครับ <laughs> ผักชีใส่ลงไปครับผม แล้วก็ น้ำเปล่า นี่ ครับผม โอ้โห ว้าว เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็รอกินหมูสุกนะครับ เอาละครับผมผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงกว่าจะได้กินนะครับเดี๋ยวมาดูกัน1 2โอ้โห กลิ่นหอม สมุนไพรมากเลยนะครับคุณผู้ชม ตัว โอ้ตัว เนื้อนะครับผม เนื้อฉ่ำๆเนื้อฉ่ำๆดู ดู ว้าวต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วเนี่ยมีผักด้วยนะครับผมนี่มีน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มเดี๋ยวแตงไว้ลูกข้างล่าง แล้วก็มีแตงกวานะครับ ไม่ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชมมันเปื่อยมันหอม นี่เรามากินกับน้ำจิ้มเลยครับอร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ กินด้วยกันครับผม เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนให้แมวก่อนนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากครับ ครับผม หิวข้าว วันนี้ไม่มีข้าวนะครับผม เลย ผมคลิปนี้วันนี้ครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ